ครับบีบสูงแล้วได้ผลด้วยครับ กรวิทย์ลูกนี้มีขวางอยู่ยิงฉลับแล้วบอลของราชบุรีสกัดแล้วมาเอาแล้วครับ ไล่มาครับไทรอนเดลปีโน่ครับ
ขึ้นมาครับ เราบิวไม่ดีครับจะตัดได้ กรวิทย์ ดึงจังหวะครับเรายัดดื้อๆเลยครับไม่ล้ำหน้าครับช็อตนี้แล้วกลายเป็นดีครับตั้งแต่ง 2-3 ทีครับโอ้แล้วหมุนตัวยิงเข้าไปเลย ไปฉลับคิมฮยอกครับแล้วเดียนคูตามไม่ติดพอครับอยู่ข้างหลังนะครับเข้าไม่ถึงบอล ยัดมาตรงนี้เราดูเหลี่ยมบอลดีกว่าครับโอ้เอาหัวแต่งด้วยครับโอ้แล้วพลิกตัวยิงเน้นเล่นทางดีจริงๆครับไปเสาไกลศิวรักษ์เนี่ย หมดสิทธิ์รับเลยครับไม่พุ่งเลยครับขาตายอยู่
ก็เป็นจังหวะความสามารถเฉพาะตัวเลยครับ บุรีรัมย์